อันนี้ตอนนี้เรา อยู่ที่วัดมงคลนิมิตรนะครับ เรารถมาจอด เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวตลาดที่
ตลาดเมืองเก่า ตัดตัวนี้700เลย
เฮ้ยเนี่ยตัวนี้สวยนะเนี่ย รับครับรับครับร้อนๆเลยนะ อันนี้ปิ้งใหม่ๆเลยครับ ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็ลงไปที่เตาถ่าน คล้ายๆขนมโตเกียวนะที่เขาม้วน นี่ร้านนี้ของทอดครับ
ปูค่ะ เอากุ้งกับจักจั่นค่ะ
BM and Porsche
วันนี้วันอาทิตย์เขาจะมี ปิดถนน แล้วก็ให้คนมาเดินเป็นถนนคนเดินตลาดกลางคืนนะครับ ถ้าใครมาก็มาจอดที่วัดมงคลนิมิตรนะครับ เดี๋ยวเราไป จุดที่เขาเป็นถนนคนเดินกันครับ นี่เราข้ามฝั่งมาแล้ว อันนี้จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะ ดูแบบสวยๆคลาสสิกเลยครับ เป็นแบบสไตล์กลางคืน อันนี้เรายังเดินไม่ถึงข้างในนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปให้ถึงข้างใน แต่ว่าตามทางเดินนี้ก็จะมีร้านค้าเหมือนปกติแบบตอนกลางวันเลยนะ อันนี้มีฝนปรอยลงมานิดนึงนะ แต่เริ่มหยุดแล้ว นี่เราเดินมาถึงแล้วครับ นี่ เป็นถนนคนเดินทั้งเส้นเลยครับ
ใช่
ของขายเต็มเลย นี่ดูดิ เฮ้ยนี่ตรงนี้เขาเพ้นกะลาเหมือนที่วันก่อนเราดูอะครับ อุ้ยสวยมากครับ นี่เขาเพ้นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เคลือบอีกทีหนึ่ง
อันนี้เขาแกะ
อุ้ยดูร้านนี้ อันนี้เป็นไม้แกะรูปสัตว์
วิสวย
ช้างเต็มเลย มีนี่ด้วยหมีโคล่า นี่ดูตัวนี้ช้างนั่งช้างนั่งน่ารักมากเลย
อย่าง
แรดก็มี
ใหญ่ นู่น
เฮ้ยสวยนะนู่นนู่นช้างตัวข้างในก็สวย
นี่มียักษ์ด้วย
นี่มีเสื้อภูเก็ตด้วยครับ
Ma c'è scritto
ลายน่ารักดีอ่ะ นี่พี่เบมร้านนี้ ร้านลวดดัดครับ มีจักรยานด้วย มอไซค์
มีตัวต่อสู้ด้วย
โอ้นี่เหมือนพวก Predator เลยครับ นี่ Predator ป่ะคล้ายๆพวกนี่ Optimus Prime ป่ะ มีหลากหลายเลยครับ ไปเดี๋ยวเราเดินกันต่อครับพี่เบม
เราไปดูอะไรน่ะ
ดูบรรยากาศน่าเดินมากเสียดายมีฝนมานิดนึงพื้นแฉะไปหน่อย นี่ดูอะไรกันครับ
งานฝีมือเหมือนกับว่าอะไหล่มาทำใหม่
อ๋อ แบบ DIY
ใช่
นี่ เฮ้ยสวยมากเลยมี robot
แผ่น
อ๋อนี่เป็นเหมือนแบบ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ
ใช่ครับผมใช่อิเล็กทรอนิกส์
เขามาประติดประต่อเป็นรูปร่างสวยมากครับ พอเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆเลยครับ นี่กระเป๋าผ้า
หมวก
เฮ้ยดูรองเท้าดิ
น่ารักเชียว
เขาเอาตัวถักมาติดกับรองเท้าอะครับ
อ่า
นี่มีรองเท้าเบบีด้วย นี่พวงกุญแจรูปช้างทั้งนั้นเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยนี่เรืออยู่ในขวดแก้วอ่ะ
โจรสลัด นี่มีโจรสลัดอยู่ด้วยเห็นไหมคะ
เฮ้ย มีนี่ด้วย
อ่า
แจ็คสเปโร่ใช่ป่ะ
ใช่แต่ของไทยเลยนะ
เรืออะไรนะเรือแบ็คเพร์ลป่ะอันนี้
ใช่เหมือน
เหมือนอยู่นะ
นะแบบ
ที่ด้านฝั่งตึกเขาก็จะเปิดร้านค้าเหมือนกันนะครับ บรรยากาศกลางคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะกลางวันก็สวยกลางคืนก็สวย แต่กลางคืนเขาจะมีปิดถนนเฉพาะวันอาทิตย์ เฮ้ยพี่เบมมีปลากัดด้วย
มีประกาศตัวนี้700เลย
เฮ้ยนี่ตัวนี้สวยนะเนี่ย ดูดิ
ที่ตัวนี้ก็สวยดูดิ
ลายขาวดำ นี่พี่เบมชี้
ขอแค่อยู่นี่
นี่ตัวนี้ก็สวย
ทำสูง
ของมีตัวเล็ก50 กว่าบาท
เหมือน
นี่พี่เบมเขามีวาดรูปเหมือนด้วยพี่เบมไปวาดแข่งกับเขาเปล่า
<laughs>
นี่มีรูปใครครับลุงอะไรครับเนี่ยหลายลุงเลยนะ <laughs> เราไม่พูดดีกว่า <laughs> นี่บางร้านเขาก็เก็บนะเพราะว่าเจอฝนเข้าไป
ใช่แต่กี้มีฝนตกไปนิด
แต่ก็ยังเปิดเยอะอยู่ครับ
อ่า
เฮ้ยนี่โอ้โหของโบราณเลยครับ
ใช่
ข้าวเกรียบว่าว
อ่า
นี่ เด็กๆสมัยนี้ไม่รู้จักแน่นอน
ค่ะ
นี่เป็นข้าวเกรียบว่าวครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสักแผ่นหนึ่งไหมครับลองดูไหม เดี๋ยวเอาแผ่นหนึ่งดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ ดูนะเขาทำ
ได้เลยค่ะ
โอ้
เยี่ยมอย่างมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่มันจะเริ่มขยายนะเพราะโดนความร้อนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ว้าวขอแผ่นหนึ่งครับ
แผ่นนี้ร้อนๆเลยค่ะ
รับครับรับครับร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆเลยค่ะ
อันนี้ปิ้งใหม่ๆเลยครับ
จ้า อันนี้ค่ะ
อันนี้ถุงละ30 บาทนะครับ
จ้า
ถุงหนึ่งมี2แผ่นนะ ไป เป็นไงอร่อยไหมครับ
เออมันก็อร่อยนะพี่เอ็ม
มันหวานๆนะกรอบๆหวานๆ
อ้าวใช่ป่ะ เอาเลย ไปเถอะ หยิบเยอะๆสิลูก ฟองน้ำอ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยปะ กรอบๆนะ
อร่อยมาก
โอ้โหจกกันใหญ่เลยเนี่ย
เอาเบลลี่ชิมไหมคะลูก
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
ไม่เคยกิน
อันนี้เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแน่นอนข้าวเกรียบว่าวเนี่ย
พวกเขาขอรู้จักอ่ะเวลามีงานวัดอ่ะเยอะแยะ
<laughs> ไว้กินกันตอนดูหนังกลางแปลงอร่อยเลย
เออ หรือดูมโนราอะไรพวกนั้นน่ะ
<laughs> ไปเราเดินกันต่อ เฮ้ยนี่ร้านอะไรครับ ขนมอาโป่ง ขอไปดูหน่อยครับขนมอาโป่ง ไม่รู้เป็นแบบไหนครับ อ๋อเดี๋ยวดูเขาทำนะ อ๋อเป็นแผ่นแป้งม้วนเฉยๆเหรอครับ อ๋อ เขาเรียกขนมอาโป่ง ขนมพื้นเมืองภูเก็ตสูตรโบราณชุดละ20 บาท ลองไหมครับ ลองชุดหนึ่งลองชุดหนึ่งครับ อ๋อต้องต่อคิวนะครับ นี่ถึงคิวเราแล้ว ชุดเดียวลองดูครับอันนี้เขาจะเป็นแป้งนะใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็ลงไปที่เตาถ่าน คล้ายๆขนมโตเกียวนะที่เขาม้วนนะ
ขอบคุณค่ะ เอาไปชิมไปชิม
ไปลองไปชิมกันดูครับ มาชิมดูเลยครับ
โอ้ยจับแล้วมันจะร่วนเลยอ่ะ
เป็นไงครับรสชาติ
คล้ายหน
มันคือกะทิ
ม คล้ายๆหนมเบื้อง
กะทิอ๋อเป็นแป้งกะทิใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอามา
คล้ายๆหนมเบื้องอ่ะ
อืม มะพร้าวอร่อยอยู่ กินกะทิ
แต่เขาไม่มีไส้อะไรเลยนะ
ไม่มี
ไหนขอลองชิมดูหน่อยครับ
เดียวพี่ไก่นะไม่เดียว ไม่อร่อยอ่ะ
มันหอมมะพร้าวนะ
ใช่ เดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำปลาหวานชุดหนึ่งก่อน หมดแล้วค่ะ
เฮ้ย อร่อยอยู่นะ หวานหวานหอมหอม นี่ถ้าใครมาต้องลองซื้อเลยอ่ะ เป็นขนมพื้นเมืองของคนภูเก็ต ขนมอาโป่ง ดูมาไปซื้ออะไรมาครับ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
โอ้โหลุมกันใหญ่เลย
อีแรงลง
มะม่วงน้ำปลาหวานนะ
กินอย่าง
ชุดเท่าไหร่ครับอันนี้
50
50 บาทร้านตรงนู้นนะครับน่ะที่มีมะม่วงอยู่
รสชาติได้รสชาติได้
นี่เรายังไม่ได้กินข้าวกันมานะเลยหิว
ใช่
<laughs> จกกันทุกอย่างเลย
เอาละอ่ะคืน
นี่เบลลี่ก็กินนะ มะม่วงน้ำปลาหวาน
ดูเด็กกินขนมพี่บีเอ็มเลยอ่ะ
ในด้านนี้เป็นพวกโซนของกินแล้วนะครับ โอ้นี่ มีกล้วยปิ้งด้วย นี่เป็นแคบหมู ฝั่งนี้จะเป็นของกินหมดเลยนะตรงนี้ มีลูกชิ้นปิ้งโอ้มีขนมจีบ นี่มียำด้วยยำมะม่วง ว้าว มาที่นี่คือได้กินเต็มที่เลยนะ โอ้ยนี่ซี่โครง หอมน่ากินมากเลยครับ ไปข้ามฝั่งแล้วนี่ตึกนี้สวยมากสงวนฟาร์มาซี นี่น่าจะเป็นร้านยานะ ตึกแบบโบราณ ไปแล้วเดินไปเรื่อยๆครับ นี่พี่เบมร้านนี้มีขายโมเดลด้วยอ่ะ เฮ้ยมี มดเอ็กซ์ด้วยมดแดงมดแดง นี่มีเคียวจูโร่ด้วยครับ มีหลายตัวเลยอ่ะ ว้าว นี่ดราก้อนบอลก็สวย มีหลายอย่างเลย พี่เบมโดดดีดงหน่อยแล้ว เท่งมงเท่งมง <laughs> นี่เขาดนตรีเปิดหมวก โดดิดงโดดิดง นี่เมื่อกี้ฝนลงนะ พ่อค้าแม่ค้าต้องเอาแผ่นกันฝนมาปิดบังสินค้าไว้ก่อนนะครับ ขอมาแวะอีกแล้ว
มันแก้วเผือกโอเคค่ะ รวม
อ๋อร้านกุยช่ายใช่ไหมครับ
รวมค่ะ รวมนะครับ ใช่ด้วย
สำราญขนมกุยช่าย
อย่างเงี้ยน่ะ ใส่ถ้วย
นี่กำลังทอดเลยร้อนๆเลย โอ้ นี่ไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกทอดซื้อให้ป๊ากินหน่อยครับ
ขอชุดหนึ่งค่ะ ขอกรอบๆค่ะ ค่ะแป๊บนึงนะคะค่ะ
นี่ไข่ปลาหมึกทอด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับราดเลย
ค่ะ
นี่ร้านนี้ของทอดครับ
มาเอาปูค่ะเอากุ้งกับจักจั่นค่ะ หอยจักจั่นนะคะค่ะ
โอ้มีหลายอย่างเลยนี่ปูทอดเนื้อปลาใช่ไหม
100 อันเลยเหรอ
ไข่ปลา
ของพี่เสื้อขาว
แล้วก็มีกุ้งด้วยนี่
จักจั่น
จักจั่นทะเล
ของพี่น้ำจิ้มหวานหรือ
มีจักจั่นทะเลทอดกรอบด้วยครับเดี๋ยวลองชิมกันดูนี่ยังไม่เคยกินกันนะจักจั่นทะเลทอดกรอบ มาเรามาหลบกินกันก่อนครับนี่ไข่ปลาหมึกทอด นี่ตะกี้หม่ามาที่มาซื้อ
นี่
จักจั่นทะเลมันจะเหมือนกุ้งปูป่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยกิน
ต้องลองกินดูนะนี่เดี๋ยวลองชิมดู
จ้ะ
อร่อยไหมครับกุยช่าย
อร่อยอร่อย
นี่ของคนพื้นเมืองหมดเลยนะโอ้
อร่อย
อร่อย ครับ
ประจันทอดค่ะ
นี่เดี๋ยวมากินจักจั่นทอดแล้วจักจั่นทะเลทอด เป็นไงครับรสชาติ
เค็มๆอร่อยดี
คล้ายๆเนื้อกุ้งเนื้อปูไหม เพราะว่ามันเป็นสีทอดออกมาเป็นสีส้มๆเหมือนกันนะ
ร้อนอ่ะ
เป็นไงพี่เบม
ร้อนกินไม่ได้
กินเข้าไปเลยทั้งอันครับ อร่อยไหม
เอลี่ค่ะ อร่อยนะ
รสชาติเป็นไงอร่อยอยู่ใช่ไหม นี่ดูตรงนั้นเขามีร้องเพลงด้วยครับ นี่ก่อนเราจะไปถึงร้านอาหารสงสัยอิ่มข้างทางก่อนแล้วครับ ดูหมาม้าเป็นไรแล้วครับเนี่ย หมาม้าโดนช็อตเหรอ <laughs> นี่เขามีเล่นเพลงอินเดีย นี่เราเดินใกล้สุดทางแล้วนะครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกก็จะสุดทางแล้วนะ นี่ ของขายของกินนี้ประมาณโลหนึ่งได้มั้งครับ
ใช่ยาวอยู่
ระยะทางอ่ะ เดินแบบเมื่อยเลยอ่ะ
ยังไม่เมื่อย
เบียมบอกยังไม่เมื่อย นี่เขามีเล่นดนตรีด้วยตรงนี้ โอ้โห <laughs> ดูพี่เบมเท้าไฟเท้าไฟ <laughs>
ฝรั่งท้าชิงฝรั่งท้าชิง ฝรั่งท้าชิงบีเอ็ม บีเอ็มฝรั่งท้าชิงแล้ว
Just wanna be your teddy bear. Put a chain around my neck and lead me anywhere. Oh, let me be. Oh, let me be. Your teddy bear. Oh, let me be. Oh, let me be. Your teddy bear. I just wanna be your teddy bear.
มาเดี๋ยวให้พี่เบมซื้อไอติมก่อนนะ ร้านโอทาวนะครับ หน้าร้านโอทาว
เอาอะไรบอกพี่เขาแน่
นี่เป็นแบบไอติมตักนะครับ ดูวันนี้พี่บีเอ็มจะได้กินหรือเปล่า <laughs> พี่บีเอ็มจับดีๆนะ
จับแน่นๆนะบีเอ็ม <laughs> ไม่แน่นะพี่ขาวคืน
<laughs> โอ้ <laughs> ไหวไหมพี่ <laughs> พี่เบียร์ไม่ได้กิน <laughs> มีไหม <laughs> มีเปล่าพี่เบมข้างล่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวให้น้องปอเช่ซื้อบ้างนะ ดูว่าปอเช่จะได้เปล่า <laughs> ปอเช่ไม่ได้แล้วพี่ <laughs> โอ้ โอเค มีแถมมีแถม อ้าวไปเหรอ ได้แล้วได้แล้ว <laughs> โอเค วันนี้เราก็เดินกันจนเหนื่อยแล้วนะครับ ได้ซื้อของกินของใช้หลายอย่างเลยนะ ถ้าเกิดใครมาเดินตึกเก่าอ่ะก็มาวันอาทิตย์นะครับกลางคืนเขาจะมีปิดถนนแล้วก็นี่เปิดเป็นถนนคนเดินเลยเดี๋ยววันนี้พวกเราขอตัวกลับไปพักผ่อนที่ห้องพักก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่
ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BM and Porsche ด้วยครับลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย